วิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูเทคนิคที่ทำให้วิดีโอของเราเนี่ยดูมีความเป็น professional มากขึ้น การตัดให้วิดีโอตรงกับจังหวะของเพลงอ่าการที่จะเปลี่ยนฉากแบบนี้แล้วให้มันตรงกับจังหวะของเพลงพอดีเนี่ยมันทำให้วิดีโอเราดูมันโปรมากขึ้น ดังนั้นเราอาจจะต้องค่อยๆฟังนะครับว่าเอ๊ะดังจังหวะของเพลงมันอยู่ตรงไหน อย่างเงี้ยผมอาจจะบอกว่าเตอร์เตอร์แล้วก็ตักตักปุ๊บถึงค่อยเปลี่ยน ถ้าผมมองว่าตรงนี้จุดตรงนี้นะครับคือจุดที่ตักแล้วค่อยๆเปลี่ยนเนี่ยผมก็จะค่อยๆขยับวิดีโอของผมนิดนึงให้มันตรงกันกับจุดตักแล้วก็เปลี่ยนเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะมีถึงตึกตึกก็มีอยู่แล้วเนาะตรงนี้อ่างั้นวิดีโอของเราเนี่ยก็จะดูแล้วเป็น professional มากขึ้น เทคนิคที่สองนะครับของวิดีโอของเราเนี่ยมันมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็บ่งบอกถึงอารมณ์ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ อารมณ์เนี่ยผมอยากจะให้รู้สึกแบบอบอุ่นน่ะรู้สึกว่าเออหอมนะ ดังนั้นเนี่ยฟิลเตอร์ที่ผมอยากจะใส่เนี่ยอยากจะให้มันออกแนวแบบส้มๆเหลืองๆหน่อยให้รู้สึกมีความอบอุ่นนะ เราอาจจะลองกดที่วิดีโอเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัวฟิลเตอร์นะ จากนั้นกดที่ฟิลเตอร์เรียบร้อยเนี่ยอ้อจะมีให้เลือกเพียบเลยเนาะ ผมอาจจะลองเลือกสักอันนึงที่แบบดูแล้วมันมีความเป็นธรรมชาติ ดูแล้วมันมีความส้มๆเหลืองๆนิดนึงนะเราก็ปรับไปดูที่อันนี้ออกแนวเหลืองส้มไปนิดนึงเนาะ ผมก็ปรับฟิลเตอร์เหมือนเดิม คลิกเลือกฟิลเตอร์ เลือกเป็นเป็นโล่งนี้แล้วกันนะครับ การทำแบบนี้ทำให้วิดีโอของเรานี่ดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้น เทคนิคที่สามก็คือว่าถ้าวิดีโอของเราแล้วมันดูมันนิ่งจนเกินไป อย่างเช่นการโปรยเมล็ดเนี่ยมันดูแล้วมันค่อนข้างนิ่งไปมันดูน่าเบื่อ เราก็ทำให้มันเคลื่อนไหวได้ นิดหนึ่งนะ เราอาจจะเลื่อนฉากนิดหน่อยเลื่อนกล้องนิดหน่อยให้ดูดีนะ เอ๊ะถ้าถ้าเราเลื่อนกล้องค่อยๆเลื่อนขึ้นมาสักนิดหนึ่งก็คือการใช้ตัวที่เรียกว่า key frame นะ key frame ก็คือเครื่องหมายอยู่ข้างบนบนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูดีกว่าว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยเราจะให้เริ่มต้นเนี่ยวิดีโอของเรามันเริ่มตรงนี้นะ อาจจะซูมอีกนิดหน่อยแล้วกันเนาะซูมนิดนึงอ่ะจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเลื่อนขึ้นมา ค่อยๆเลื่อนขึ้นมาระหว่างการโปรยเมล็ด เฟรมแรกอยู่ตรงเริ่มต้นวิดีโอนะกดปุ่มเลื่อนไปที่เริ่มต้นวิดีโอแล้วกดปุ่มบวกนะครับแล้วก็เลื่อนไปที่ประมาณท้ายวิดีโอกดปุ่มบวกอีกทีอ่ะแต่ในตอนนี้เนี่ยเราค่อยๆเลื่อนวิดีโอขึ้นด้วยแบบนี้ประมาณนี้ สังเกตนะครับว่าวิดีโอมันจะค่อยๆเลื่อนแหละเห็นไหมปึ๊บจากเริ่มต้นที่เป็นสีแดงๆตรงนี้นะมันไม่เลื่อนอะไรใช่ไหมแล้วเราไปที่ keyframe ตัวนี้มันเลื่อนอยู่ข้างบน ระบบมันก็จะเลื่อนขึ้นไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้ายได้โดยอัตโนมัติเลย หลังจากที่เราปรับตัดวิดีโอด้วยเทคนิคนี้แล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shop. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shop, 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 shop.
สำหรับ Tips and Tricks อื่นๆ ก็คลิกวิดีโอต่อไปได้เลยครับ